ค่ะนี่ก็คือเขาแปลบัตรนะคะ อันนี้จะเป็น ที่สำหรับการขุดน้ำของยุคสมัยโบราณ ค่ะเพราะว่าเวลามีการสร้างปราสาทที่ไหนเนี่ยก็จะมีการขุดน้ำเพื่อ สำหรับนำน้ำน้ำน้ำไปใช้ในการประกอบพิธีกรรมแล้วก็ในการใช้ในชีวิตประจำวันของผู้ที่ขึ้นมาอยู่ที่นี่ด้วยน้ำจึงเป็นตัวสำคัญนะคะส่วนอาหารก็ลงไปเอาข้างล่างได้ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บน้ำเก็บอะไรของ ยุคโบราณนะคะ เออน่าชมมาก ดีมากโอ้ตรงนี้แปลว่าเราเดิน ในสถานที่ของโบราณเลยนะเนี่ย ในยุคนั้นเลยนะเนี่ย โห originality จริงๆเลยนะคะท่านผู้ชม ก็ต้องมีที่น้ำแล้วก็ขุดน้ำส่วนอาหารก็อาจจะมี ญาติโยมนะคะที่เป็น อ่า อ่าผู้ศรัทธานะคะก็จะนำอาหารขึ้นมาส่ง ไม่ว่าแต่จะเป็นแป้งนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นผัก น้ำมันพืชน้ำมัน เนยน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนประกอบของอาหารต่างๆ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นต้องใช้ พระพรทองสบายก็จะขึ้นมาบนภูเขา โดย ชาวชุมชนก็จะ เป็นนักบุญที่ขึ้นมา ถวาย นะคะแล้วก็ผู้ที่บำเพ็ญพระพรหมจรรย์อยู่ในป่าเขาก็จะมีบ่อน้ำ สำหรับการหุงต้มสำหรับการนู่นนี่นั่นของเขาแต่โบราณสถานในแต่ละที่นั้นก็จะมีทาสนะคะ ผู้ เขาเรียกว่า ผู้ทำความสะอาดผู้รับใช้ ผู้จัดหุงหาอาหารให้กับเรานักบุญนักบวชต่างๆในยุคนั้นสมัยนั้นก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็นักบวชก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องทำทุกอย่างอาจจะ เพียง ศึกษาพระเวทนะคะ สวดมนต์ประกอบพิธีกรรมแล้วก็เดินทางไปประกอบพิธีกรรม ให้กับประชาชน ที่ต้องการประกอบพิธีกรรม ต่างๆนะคะ ดังนั้นเส้นทางที่อาจารย์กำลังเดินมานี้นะคะอาจจะเป็นเส้นทาง โบราณที่มีการเดินใน ยุคเมื่อ อ่าห้าร้อยปีแปดร้อยปีเก้าร้อยปี หนึ่งพันปีแต่ก่อนแล้วก็ได้ นะคะฉะนั้นจึงถือว่าเป็น บุญ อันยิ่งใหญ่ ของพวกเราเหลือเกินนะคะ ที่ได้ มาตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็เลยรู้สึก ว่า เราจะ เราจะเหนื่อยมากเพราะเราใช้คำพูดไงคะ นะ